สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวพระนะครับผมของท่านอาจารย์เอ็ม พรจักรพรรดินะครับ หรือพ่อมดไทยครับ วันนี้จะเป็น ขุนแผนนั่งเสือนะครับ ขุนแผนนั่งเสือ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ด้านหน้าผมติดทองเพิ่มนะ ปิดทองเพิ่มนะครับ ถ้าเนื้อจะเป็นแบบนี้เลยครับผม เนื้อมวลสารจะเป็นพวกมวลสารนะครับ เป็นพวกมวลสาร เป็นพวก มีชื่อมีมวลสารครับ น้ำหนักเบาครับ ไม่หนัก ขนาดกำลังสวยพอดีห้อยคอครับ เป็นขุนแผนนั่งเสือนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่สวยงามปกติท่านจะสร้างแต่พวกเป็นพวกงั่งพวกสายเสน่ห์นะครับ แต่ว่าขุนแผนรุ่นนี้จะหนักไปทางป้องกันตัวป้องกันคุณไสยอะไรเงี้ยครับ เป็นทางอำนาจอย่างเงี้ยครับ ทางมหาอำนาจ ทางแคล้วคลาดอย่างเงี้ย แต่เสน่ห์ก็มีนะครับ แต่ว่าจะไม่เด่นนะครับรุ่นนี้ จะเด่นไปทางป้องกันตัวซะมากกว่า ชมด้านหลังอีกทีนะครับ ขนาดก็ประมาณเนี่ยครับ เทียบกับมือผม โอเคนะครับ วันนี้ขอจบ คลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามกดถูกใจนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับผม